สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการโฟล์คมีไว้เที่ยว รายการที่จะพาท่านไปรู้จักกับโฟล์คคาราเวล T4 วันนี้เจ๊ออน 5269 จะพาไปทำบุญที่วัดหัวกระบือ เราไปให้อาหารพี่วัวกันครับ
เราจะไปตัดหญ้าให้พี่วัวกันเหรอพ่อ
อ๋อเปล่าเราไม่ได้ว่างขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปซื้อหญ้าให้พี่วัว
อ้าว
ไปครับเรา เจ๊ออนจะพาไปวัดหัวกระบือครับ
โถก็นึกว่าจะไปตัดหญ้าให้พี่วัว เห็นเอามีดมาซะอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
โอเคค่ะ
ระหว่างทางเจอร้านปาท่องโก๋นะฮะเลยให้แฟนลงไปจัดมา1ชุดนะฮะ แล้วก็เพิ่มสังขยามาด้วยนะครับเนี่ยฮะทุกคน1ชุดกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะเดี๋ยวเราไปลองชิมดูก่อนนะว่าอร่อยแค่ไหนนะครับอันนี้ฝากร้านนะฮะปาท่องโก๋แอนชาชัก ครับ หลังจากที่ขับรถลัดเลาะ ในสวนมาได้สักระยะหนึ่งตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ จุดหมายของเราก็คือวัดหัวกระบือ แล้ววันนี้เราจะไปให้เอาหญ้าไปให้
ให้อาหารพี่วัว
อาหารพี่วัวกัน
เย้
แต่เดี๋ยวก่อนถึงวัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีก่อนถึงสะพานมันจะมีวิวอยู่ อาจจะไปจอดถ่ายรูป เจ๊ออนสักรูปสองรูปได้
แล้วก็ไปจอดเติ พลังด้วยปาตั้งโกะที่เราซื้อมาเมื่อกี้
ก็พูดถึงขับมันสายในก็โอเครถโล่งหน่อยไม่ค่อยติดไม่ต้องวุ่นวายมาก เจ๊ออนนี่เขาไปได้ทุกที่เลยจริงๆนะ
แต่ก็ต้องแอบมีระวังนิดนึง แอบกลัวนิดนึง
แต่ก็ เจ๊ออนเป็นคนกินจุ น้ำมันล้วน
ฮ่าฮ่า
อนาคตอาจจะไปติดแก๊ส ได้ safe safe หน่อยประหยัดหน่อย
น้ำมันเดี๋ยวนี้ก็แพง
มันบ้านเราแพงอย่างที่รู้กัน
น้ำมันบ้านเราแพงเราต้องไปเติมบ้านอื่นแล้ว โอเคเราจะตัดเรื่องนี้กันไป
เนี่ยเดี๋ยวพ้นไฟแดงเนี่ยก็จะเข้าเขตวัดแล้วครับทุกคน
นี่
ทันไฟแดง
ที่จริงมีพี่ลิงด้วยนะพ่อเนาะ
มีพี่ลิงด้วย
ที่เราแบบให้ไปให้อาหารถั่วเขาแต่วันนี้เราไม่ได้ไป วันนี้เราจะแค่มาให้อาหารพี่วัวกัน
พี่ลิงรู้สึกจะอยู่ขวามือเนี่ยพี่ลิง แต่ถ้าไปปุ๊บพี่ลิงก็จะโดดทั้งขึ้นรถทั้งคัน
ใช่โดดทั้งรถเลยจ้ะ อะไรของเราหล่นไปนะตอนแรกอะหักเลยนะ อะไรนะพ่อเขาเรียกอะไรนะ
นี่เนี่ย
กันศาสตร์
กันศาสตร์
ใช่กันสาดหักไปเลย เราขึ้นไปนั่งบนกระจกรถเราตัวนี่ไม่ใช่เบาๆนะดูตัวใหญ่ๆอะพ่อ
ตัว ใช่ใช่
นะฮะ
เอา
เราก็เสียวหักเหมือนกันนะ
ขึ้นตรงไหนได้เขา เอาขึ้นตรงไหนได้เขาขึ้นหมดแหละพี่ลิง เนี่ยเดี๋ยวก่อนขึ้นสะพานอ่ะมันจะมี
บรรยากาศได้ใส่ไปที่น้ำ
โอ้ทุกคนดูสิคะ
มันจะมี
บรรยากาศงามมาก
ที่จอดเปล่าที่จอดให้ถ่ายวิวเพราะจะมีเกาะส่วนตัวอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อมีรถคันนี้ก็จอดแล้ว
นี่วัดหัวกระบือ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะคะทุกคน
มากินก่อนก็ไม่ให้อาหารพี่วัวนะเดี๋ยวมือสกปรก
โอเค
จอดไม่ได้รถที่จอดไม่ได้
เราต้องแวะเติมพลังก่อน
แป้งอันนี้แป้ง
อืมสวยเนาะ
ใช่ค่ะสวยมากเลย
เราเคยซื้อปลานิลจากร้านค้าตรงแถวๆนี้ด้วยเนาะแม่เนาะ
ตีสะพาน
ใช่ซื้อปลานิลจากตีนสะพานไป
เนี่ยแป้งมีสีเทาเนี่ย
บ้านสีเทาก็สวยเหมือนกัน ไปปล่อยเขาอะเนาะ เราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ ว้าวเรามาถึงกันแล้วนะดู พี่วัวของเรา นี่ เดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนค่ะทุกคน
สวัสดีครับตอนนี้เจออน5269ก็พาเรามาถึงวัดหัวกระบือแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไป หาคุณป้าไปขายที่เขาขายหญ้านะฮะ ไปซื้อหญ้าให้พี่วัว รถเยอะแยะหน่อยเราต้องหลบรถนิดนึง เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปรอข้ามฝั่งไปแป๊บนึงครับ ตอนนี้รถเยอะเลยรถเยอะเลย เดี๋ยวรอข้ามฝั่งแป๊บนึง อ๋อรถใหญ่มาแล้วไปเราข้ามไปข้ามถนนไป ระวังรถ ข้ามฝั่งมาไปหาคุณป้าก่อน ระวังรถครับ นี่เห็นพี่วัวไหมครับนี่พี่วัว พี่วัวพี่กระบือ นี่เราเจอแล้วย่า
ซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เหรอ
ซื้อใส่กระเป๋า
คุณป้าสวัสดีครับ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 
นี่
อ๋อเนี่ยหญ้าที่เราจะไปให้พี่วัวนะครับ
สามกระสอบ
3 กระสอบทั้งหมด3กระสอบ ตอนนี้ผมก็เข็นหญ้าเข้าจะเอาหญ้ามาให้พี่วัวนะครับ อันนี้ก็เข็นมาเรื่อยๆนะพี่วัวเต็มเลยนะครับเนี่ย ทั้งพี่วัวทั้งพี่กระบือ เอาไม่ได้แล้วเดินกันมาแล้วเอา เนี่ยผมก็เอาให้พี่วัวพี่กระบือกินก่อน แล้วก็เดินมาให้พี่วัวทางนี้บ้าง เยอะมากครับพี่วัวพี่กระบือเยอะมากเลยที่วัดหัวกระบือเนี่ยครับอันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ โซนด้านหลังนะฮะ อันนี้ โหพี่วัวจากตรงโน้นก็ กู่กันเข้ามา ตามผมเข้ามาแล้วเนี่ย เยอะมากนะฮะพี่วัวพี่กระบือด้านหลังเนี่ย เยอะมากๆนี่เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเนี่ย แย่งหญ้าไปจากแฟนผมหลุดไปทั้งกระสอบเลย ต้องหนีต้อง เอาตัวหนีออกมาก่อน พี่วัวพี่กระบือเขาหิวมากอะฮะ คงหิวกันมากกันถึงได้แย่งกันเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งครับ กินกันอิ่มหนำสำราญเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย ไล่วัวไล่วัวไล่ไม่กระสอบแล้วครับผมถือไม้กระสอบแล้วแต่รู้สึกว่าพี่วัวจะไล่กันเยอะมาก <laughs> มาแล้วครับต้องหนีมาแล้วครับหนีก่อนหนีก่อนมาให้ด้านหลังบ้างสงสารด้านหลังมึงยังไม่ได้กินเลย นี่ฮะผมเอามาให้ด้านหลังบ้างครับด้านหลังไม่ได้กินเลย เยอะมากนะเยอะจริงๆดูดิถ้าเขาไม่หิวเขาไม่เดินตามขนาดนี้ฮะเนี่ย ผมเดินหนีแบบคือเอามา3กระสอบแต่ว่ามันไม่พอให้หรอกครับเพราะว่าพี่วัวเยอะมากพี่วัวพี่กระบือเยอะมาก แต่ทีนี้พอให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังก็ไม่ได้กินนะก็ต้อง ปลีกตัวหนีมาให้ด้านหลังบ้าง ผมก็พยายามให้ได้กินเท่าเทียมกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวด้านหลังจะไม่ได้กินก็ต้องปลีกตัวมาให้ด้านหลังบ้างก็พยายามจะให้ครบทุกตัวก็มันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะมันมีตรงกลางอีกอะไรอีกนะฮะ ก็อยู่ที่ เขาจะได้กิน หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วที่วัดหัวกระบือมี2ที่นะฮะเวลาเข้าวัดมาจะมีโซนด้านหน้าแต่โซนด้านหน้านะคือใครมาก็เลี้ยงแต่โซนด้านหน้าเขาก็อิ่มหนำสำราญนะฮะ แต่โซนด้านหลังมันไกลออกมาหน่อยคนเขาไม่ค่อยเดินกันมาแต่วัวเยอะมากวัวกะกระทิงเอ้ยกะกระบือเยอะมาก ใคร ผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจจะมากราบไหว้หลวงพ่อโตก็แวะมาให้อาหารพี่วัวพี่กระบือด้วยนะครับ มี2ที่เลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ยังไงก็มีเนี่ยมี รถคันอื่นเขาก็มาให้กันก็ดีใจกับพี่วัวพี่กระบือด้วย มีรถเบนซ์กับคัมรี่เขาก็มาให้ด้วยนะฮะ เยอะจริงๆพี่วัวทริปนี้ก็โอเคนะฮะอิ่มบุญนะฮะ เสร็จแล้วผมก็มากราบไหว้หลวงพ่อโต มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตประจำวัดหัวกระบือนะครับขอพรหลวงพ่อโตให้ ข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ผู้ชม ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับ และวันนี้ผมก็ได้ทำภารกิจคือให้อาหารพี่วัวแล้วก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เจ๊ออนกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็มุ่งหน้ากลับทางเดิมอะครับ เดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งตอนขึ้นสะพานนะฮะ มันจะมี วิวทิวทัศน์สวยงามเลยทีเดียว อันนี้เป็นพี่วัวด้านหน้านะฮะพี่วัวด้านหน้า ตรงเนี้ยคือเขาจะได้กินอาหารเยอะมาก ช่วงนี้ต้องรอรถนิดนึงนะฮะรถทางฝั่งนู้นมาเยอะ ก็ ยังสวนขึ้นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นสะพานแคบอะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รถใหญ่เข้ามาอีกครับ ยังมีการหนึ่ง โอเคครับสวนขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราขับตรงไปก่อน เดี๋ยวจะไปเจอทางแยกนะฮะแล้วก็ข้ามสะพาน เดี๋ยวมันจะมีวิว ทางด้านขวามือนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ นี่ครับจะถึงสี่แยกแล้ว สี่แยกเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นสะพาน เดี๋ยวคุณผู้ชมลองมองไปขวามือนะครับ เนี่ยครับขวามือเห็นไหมครับ มีเกาะมะพร้าวส่วนตัวมี วิวทิวทัศน์สวยงามนะฮะก็เป็นจุดขายของวัดหัวกระบือนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ